สบายดีพี่น้องสบายดีตอนสวยๆเลยพี่น้องประมาณเช้าๆแล้วหลังจากมาจากสายเบ็ด ยามป่าก็นี่แหละเมนูเขาก็เกิดพี่น้องเอ้ย ทอดปลาช่อนตัวใหญ่ๆตำถั่ว คุยผักอีตูเนาะ หมุดซอมากินข้าวง่ายนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ปลาช่อนตัวใหญ่ๆปะทะปลาไหลอุ้ยโยย มาลุงมา ลุงกำลังตักข้าวนะคะ ลุงเข้าเจเลยลุง
โอเค สวัสดีครับ
เอาเด้อพี่น้องเด้อ
นี่นะนี่ที่เนี่ยปลาตัวหนึ่งปลาที่ได้เมื่อเช้าเนี่ย เป็นไงบ้างพี่น้องเอ้ยตัวบะเอฟเลยมาเนี่ยแผ่ไปเนี่ยแผ่น้อยบ่ อืมตำถั่ว
สบายดีพี่น้อง พี่เทน เทน มาดูกล้องให้แม่สิ ข้าวเหนียวใหม่
อืม
ข้าวเหนียวมาจากลาวเด้อ
อืมมันกระพุงนี่ขนาดนี้ยังมันกึกเลย ปลา ตำถั่ว ไม่ใบ
โอ้ย
ลูกมันเยอะเลยไหม
ไม่รู้เป็นเป็นรูปเป็นอะไรปวดเยอะหรอปวดข้อขนาดบิดกุญแจนะจะปิดนะยังปิดไม่ได้นะ โอ้ พอกลับมาเจอเจอมาบ้านเลิกเก่าโรคเก่าคืนบอกว่าวะ
ไม่เกี่ยวหรอก
กรรม
อันนี้คนไม่ได้ออกกำลังกาย
นี่มองกำลังกายโอ้ย ดูให้แม่สิลูกเห็นแม่ไหม ก็พอละ เห็นชัดไหมหัวหาง
กินไหมลูก เนี่ยเนี่ยทอดปลาหนูน่ะเขาทอดให้แล้วน่ะ อิ่มแล้วมั้ง มาเด้อบางคนนะหูบายมานี่สเน็คน้องทอดไตร อืม อืมปลาดุกก็มีนะ อืมอยู่ข้างใน ไปหาในนายจะถ่ายยังเนี่ย
มา
อืมที่เป็นเอาเป็นงมมาลูกปู
ตอนไหน
ไม่เย็นไงเมื่อวาน
อืม
ไม่เกินไปทอดหนึ่งถ้วย ปลาช่อนก็มีปลาปลาดุก
พี่น้องก็จะเพิ่งเมื่อเพิ่งนายกันเด้อคลิปกันเลยตอนช่วงนี้ก็สิกินปลาไปก่อนเนาะ
ครับไม่มีอะไรหาแล้วช่วงนี้ ย่าเขาก็ได้เมนูใหม่แล้วมั้ง
ไป
ย่า ย่าเทนนะ เป็นของเมนูใหม่ไงห่อข้าวต้มให้หลานเขากิน
อืม
อันนี้น้องมารอเพื่อนกันมารอห่อช่วยห่อ มาแล้วมาโอนมาโม ไม่รู้กี่โมงแล้วเนี่ยไม่รู้กี่ นั่นแล้วสายแล้วมั้ง ถั่วก็จะไปซื้อเขาก็ไม่เอาก็ของพ่อพลขอบคุณครับสำหรับถั่ว
พ่อ
ให้เก็บ
พ่อของเสี่ยว
อืมของพ่อเกี่ยว
ปนปุ้ย
อืม นี่ไหนบอกกินลำบากมันเลย ไม่ได้อะไรนะมันขึ้นคอนะ มันเลี่ยนอ่ะมันกินนั่นแหละกินมันเยอะเนี่ย ก็นั่นอยากกินทะเลสายปูไม่ใช่เหรอให้กินนี้ทำให้กิน
อะไรอะไร
อืมไปกระดามมาพอเลยพี่น้อง
เอามากินหมดปลาไหล
อืม อ่า ทำไมทำนาทีถึงขี้เหร่อย่างงี้ อ่ามาพี่เทนมา มันกินปลาทอดเบื่อแล้วจะกินผัดเผ็ดปลา อยากกินนี้ได้นี่ไม่อยากกินอย่างนั้น เมื่อเช้าก็หมดหมูทอดไปแล้วให้อีเลี้ยงหมูทอดหมูให้
ไอ้วุ้น
ไก่ทอด
ไอ้วุ้น
อืมแซ่บ ยอด อืม นี่ก็เหลือแต่หมอลำ กบเนาะยังไม่ได้กินเนาะปลาปูก็มีแล้ว ยังไม่ครบสูตร
ไอ้วุ้นส่งร้านน้องแดงก็ไม่ไว้ใจมันคนพาหลานสิ่งล้ม
อืม นะครับ
หลานไม่ทิ้งหลานเหรอ ไอ้เทนเอาหัวกิน
มีคนละคอว่ะกูซี่
อืม
ฮะ
มันดื้อ
กินสิอะไร ดื้อว่า ชอบแกล้งแห้ง
หลานงานยายด้วย
อืม มันฉลาดนั่นแหละ รู้
เนาะ
ถามภาษานี่มันอ่านออกหมดไหม บน
อืม
แต่อย่างเดียวมันไม่มันภาษาอังกฤษไม่ได้ งงนิดหน่อย ยังน้อยอยู่เนาะ
ภาษาไทยมันได้หมด
อืมภาษาอื่นได้หมดนะ นะภาษาลงมาลามาอ่านหมดเรียบร้อยเลย
อืม
แน่นอนใครอ่านไม่เป็น
โง่ มันเทนโง่ไม่ลูกพี่น้อง
เห็น ก็อะไรเป็นแต่เป็นบางคำเนี่ยพี่เทนเนี่ยสุดยอดยอมรับน้องเทนเนี่ย เป๊ะๆเลยอ่าน
สมสมลูกสมลูกครึ่งนะ
แน่นอน อะไรยังว่า
น้องเทนนะพี่น้องน้องเทนอ่านภาษาลาวออกนำเป็นบางคำ
เรายังว่าคนฟัง
แต่พ่อ ขนาดพ่อยังไม่เป็นเลย
เรายังว่าคนฟังรับจำนะ ได้อ่านเป็นบางได้เป็นบางคำแต่เป็นให้อ่านให้ฟังเนี่ยอ่านเป็นหมดแน่นอน
ภาษาลาวอ่ะ
อืม
ตำรวจลาวไม่กล้าทำอะไรแล้ว ลูกลาว
แน่นอนอ่านเป็นไป อืม
ไม่มีใครสอนนะเขาจำเองเขา
อืม จำดี
อืม
มึนดื้อ
ดื้อ
อืม
เพราะว่าเด็กดื้อเด็กฉลาด
อ่า การพัฒนาการมันเรียนรู้ได้ไว
อืม
เหมือนสมัยเราเมื่อก่อนแต่ไหนกินแต่ น้ำนมนมก็ไม่มีกินแต่น้ำถั่วเหลืองต้ม ใส่น้ำตาลนั่นเอง
ตัวนี้กินทุกทุกอย่าง
อืม ตอนนี้แล้วแต่จะเลือกกิน
อืม
อืม เข้ากัน
อืม
นี่ก็ตำเห็ดกับตำข้าวโพดมันจะเข้ากันนะดูไม่ค่อยน่าเท่าไหร่ ตำไง
กินผักดู
ขนมจีน อืมตำข้าวโพด ตำมะเขือ อืมซุปมะเขือนะ
อืม
ถ้าซุปมะเขือเข้ากันเนี่ยน่ารักหอม
เบาๆเสียงนะครับ ท่านรอง
อืม แล้วข้างนอกกันคุยกันเสียงดังแท้ลดเสียงหน่อย
มาบ้านด้วย
ว่า น้องน้ำ แก๊ป ตื่นแต่เช้าด้วยนะตื่นแต่ตีห้าเห็น ตื่นมาลุกมาตามตูดกันเอ้าใครมาลุกตามตูดวะ
พี่น้องเอ้ยวันเสาร์ที่จะตื่นที่หา
อืม
อืม พอเจนยังสู่ไปโรงเรียนนะ
เจ็ดโมงแล้วยังไม่เสด็จเลย <laughs> เรียกแล้วยังไม่ตื่นแล้วคอนแล้วคอนนั่นแหละ
ลืมตัวการนางน้ำ
อืม เรียกเขาเรียกกันเฮ้เฮ้
เมื่อคืน
เวลา
เมื่อคืนก็โกรธแม่ แม่ว่านอนแล้วดึกแล้วจะสี่ทุ่มแล้ว
ว่า ว่า
เก็บโทรศัพท์
อืม
เพราะว่าแม่เสียงดังกับเขา ร้องไห้สะอึกสะอื้น
เราจะได้ยินใช่ไหมนะเราอยู่ข้างนอกว่าเป็นไรร้องไห้วะทะเลาะกันบ่สองพี่น้อง
เป็นไรน้ำ แม่ตะโกนตะโกนตะโกนเสียงดังใส่หนู
เป็นไรพี่น้องเลย แรปเปอร์
ห้องน้ำมันเสียงดังไม่ได้หรอก อืม
มันชอบคนเสียงดัง
ชอบคนพูดเพราะเบา
ใช่ อืม ยังยังเอาคนละ นึกกินนึกได้เลย
อืม
แซ่บเวอร์ ร้อย ปลาเป็นตัวตัวนะครับอืม
ไม่กินหรอกแม่ เพื่อนออกกินกินปลาอะไร
อืม นิ่มมาหน่อย
จะรถ
แล้วก็อยู่แล้วเหรอเอามาไหน
เราจะเหนียง
ฮะ
เราจะเหนียง
อยู่หน้าตะแกรงรถอ่ะ มาแล้วไม่มี
มาดูอีกทีอะไรแล้วปิดไม่ได้จะจะปิด ปิดปะ
ติด
ปิดปะ ลงมา โอ้ยพี่น้องเอ้ย กินที่สองคน คือยังสำเก่าปลากันนะ แซ่บแซ่บ ป่นนี่ปูหน้าเนาะ งามงามผักอันนี้ก็ได้ หมดจอมากินน้ำเฮาเด้อพี่น้องเอ้ย ปลาไหลปลาไหล ขอโทษขออภัยนะผมบอกกินปลาไหลเด้อเอี่ยง มอนี่กับซิลาล่าแล้วพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์เด้อขอบคุณทุกเมนกำลังใจ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่คอย support ซุมเฮาเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ย สบายดี